การที่ทรัมป์กับเนทันยาฮูเนี่ย สนิทสนมกันมาก โปรเจกต์ยักษ์ใหญ่มากๆของอิสราเอลคือการขุดคลองชื่อว่าคลองเบนกูเรียน เขาอยากจะขุดคลอง เพื่อเชื่อมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ผ่านพื้นที่ที่ตอนนี้เนทันยาฮูเข้าไปยึดไว้นั่นก็คือฉนวนกาซา เพราะฉะนั้น ถ้าสร้างเสร็จตรงนี้มันจะเป็นคลองที่เรียกคลองสุเอซ2อ่ะ เขาคำนวณถึงขนาดว่าต้องใช้นิวเคลียร์ 520 ลูกอ่ะ เอกสารนี้เพิ่งถูกเปิดชั้นความลับเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ว่าอเมริกาเคยคิดไว้แล้วว่าจะขุดคลองสุเอซ2อ่ะขุดยังไง เพราะนั้นทรัมป์เองก็เริ่มมองละโอ้สนับสนุนเนทันยาฮูดีกว่า เปิดทางแอตแลนติกสู่มหาสมุทรอินเดีย gateway ที่ 2ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทรัมป์ก็เลยต้องพูดต่อไงฮะใน inaugural address ของเขาว่าเขาจะขยายแสนยานุภาพของ